Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh. Ba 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 ba.
วันนี้ร้อนมาก
ร้อนจริง
พี่แจนไปไหน
น่าเล่นแต่มันร้อนอยู่
ต้อนรับ Day 2 นะคะ พี่เบส เบล
มิเลียน หน้าอ่อมมาก
<laughs> คนเยอะมากค่ะ คนเป็นแสนนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก
อ่อมแบบก่อน
เหมือนอยู่ไทยเลย
หน้าน่าจะยม ทางขวาซ้าย
Welcome ไปทางนู้น
อะ ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> ไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะ ยังค่ะ
แต่ว่าเป็นเฟรมเลย
อยู่แค่ข้างหน้าค่ะ สร้างคอนเทนต์แล้ว เอายัง
ได้ไฟที่แบบ
เอายัง creator มือใหม่นะคะ ขุดเล็บ
มี reference
เล็ บเป็นล้าน
แต่ว่าอันเนี้ย สามคนเลย เอาอันไหนก่อน
มารอดูว่าจะได้เกิดสักกี่คอนเทนต์นะคะ
เอาแนวนอนอันนี้ก่อน อันเนี้ยได้แต่อันเนี้ย
เราทำกันบ้านมาอย่างดี
มัน
ช่วยด้วย
จะไม่ได้เพราะว่า ยังไม่ต้องเดินเข้ามาเอาแค่แบบอันนี้คนเดียว
ประชุมค่ะประชุม
เพราะว่ามันต้องมีคน
ว้าว พร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง ร้อนมากแม่ พี่จันอยู่ไหน ไปค่ะ
ไปกัน
เขียว ตอนนี้นะคะ หลบแดดค่ะร้อนมาก
อยู่ที่เช็คนะคะ
แดดเวลาเที่ยงใช่เราต้องอาศัยแอร์ในเช็คหลบแดดนะคะ ไม่ไหว ลุ้นกันว่าจะได้เล่นกี่โมง อ้าว
น่าเล่นแต่มันร้อนอยู่อะ มันร้อน ขึ้นไปน่าจะสุก สุกงอมเฮ้ยฟ้า มันแนวราบแน่
ยังไงดีคะทุกคน อย่างไรดี รอไม่รอจ้า เล่นไม่เล่นดีจ้า อย่างไร โกหมายถึงโกไปที่อื่นโก
เสร็จแล้วเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
เข้าไปแล้วกัน
เข้าแล้วกันนะ
เพราะอยู่
เอาเนาะ เอาเนาะ
มันไม่ใช่กล้องที่ใช้สำหรับซูมอะ
ไปต่อนะคะ Hans Frommer ไปค่ะ
ไป
Go to ไปกันต่อ เอาละค่ะคุณผู้ชม ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย ช่วยด้วย ไงคะเพื่อน เครื่องเสีย รอซ่อมแบบไม่มีกำหนด
May I have your attention, please? We are experiencing a short delay, causing a brief interruption in your experience of this attraction. We will keep you informed of further developments. Thank you for your patience.
อีกไกลแค่ไหนคือไกล หัวแถวอยู่ตรงนี้ ปลายแถวอยู่ตรงนี้ อยากเป็นหัวแถวครับ ไปแล้ว ตอนนี้นะคะ
มันไม่ได้บอก
ประสบภัยหมู่
แสดงว่ามันอาจจะตอบไม่ได้ว่ามันจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่หรือเปล่า
ประกาศว่าแบบเครื่องขัดข้อง
ไม่รู้ มันขึ้น waiting time ไหมอ่ะไม่ขึ้นไง
ในช่วงที่แบบจะถึงแล้ว
อันอื่นขึ้นไง อันนี้เหรอ อ๋อจริงด้วย
เป็นแบบ
เอออันอื่นขึ้นแต่อันนี้มันไม่ขึ้น
อัน
waiting time เว้ย
ขัดข้องแบบไม่มีกำหนด
ผู้ประสบภัยนะคะ
ประสบภัยหมู่อีกแล้วค่ะ คอนเทนต์วิ่งเข้าหา จะเสร็จเมื่อไหร่ เห็นปลายทางอยู่แบบ
ไปหาข้าวก็ไม่ได้กิน
เร็วๆมาอยู่ข้าว แจ้งให้ทราบพี่
เธอถ่ายคอนเทนต์ลง story เธอไหมเนี่ยอัดคลิปเนี่ย เป็นตอนตอนปะไม่ได้แบบไม่ได้
สภาพ
แบบตั้งไว้แล้วก็ มันจะอยู่ได้ประมาณ
กำลัง งงสิ่งนี้อยู่
ชั่วโมง แล้วแต่เลือกความชัดด้วยอะแต่มันจะมีแบบ
คือ
ถ้าความชัดเท่า
This is a chili sauce แต่ว่าเป็นซองสีแดง
นี้
งงอยู่แต่อร่อยนะ
เออก็อร่อยดีนะ เหมือน เคยกินเยลลี่
อร่อยมาก
เยลลี่โยโย่ไหม เหมือนเยลลี่โยโย่ที่มีความซ่า
เหมือน ไหนอะไรเหมือนเยลลี่โยโย่
น้ำแฟนต้าองุ่น
อันนี้เหรอ อร่อยนะ เก็บฟุตไปเรื่อยๆ ทำอะไรก็ไม่รู้ สภาพหลัง Transformer ได้เล่นแล้วจ้าแม่
สนุกมากค่ะ
ด่วน ยมแม่ ผมมาก
ต้องเติมของก่อนนะ
นึกว่าจะแบบ ไม่เล่นแล้ว มันจะไม่รอดละ สภาพ
ดวง
ใช้ได้
อันนี้น่าจะได้นะ
จากเหตุการณ์เมื่อกี้ที่ Transformer เสียนะคะ ป้าคนนี้ไม่เอาอะไรแล้วป้ากิน
เกือบขิด
เกือบคิด เห็นแบบ ป้ายแถวแบบอยู่ รีบๆจุดแบบวางแว่นที่แบบกำลังจะได้เข้าแล้วค่ะ Attention please Hello แบบ สุดตัว เยป้าสามตัวคือ
เดี๋ยวขอไปคัดไอ้ตามันเขินอะ
สุดตัว อะไร
เดี๋ยวขอคัดตามันเขินอะ มันเขินกล้องนะ มันเขินกล้องอะคัดคัดคัดเดี๋ยวพูดเองก็ได้
เมื่อกี้จากเหตุการณ์เมื่อกี้เลยที่แบบเพิ่งเล่น Transformer เสร็จ ยังไงนะพี่เบสยังไงนะ
ก็คือว่าตอนแรกอ่ะเราออกไปเล่น Transformer ใช่ไหมเพราะว่ามีคน recommend มาว่าเออต้องเล่นต้องเล่นยังไงก็ต้องมาเล่นอ่ะเราก็ดูคิวเขาบอกว่ารอ1 ชั่วโมงอ่ะเราก็เข้าไป1 ชั่วโมงใช่ไหมอ่ะรอเข้าไปเข้าไปรอประมาณสัก40-45 นาทีประมาณนั้นอ่ะเออหรือ50
50 50
นาทีประมาณนั้นแบบใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแบบมองไปเห็นแบบปลายอุโมงค์ที่แบบจะหยิบแว่นแล้วเราก็จะได้ใส่แล้วก็จะเข้าไปเล่นแล้วอ่ะสักพักก็มีแบบประกาศออกมาว่าเออเครื่องเล่นอ่ะมันแบบ มีปัญหาขัดข้องอะไรสักอย่างอ่ะแบบ
ห้องขัดข้อง
short late อะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ไม่บอกนะว่ารอเท่าไหร่ก็คิดว่าแบบ
บอกว่าถ้าแบบถ้าเสร็จถ้า
อนาคต ไม่เห็นอนาคตอะไรเลย
fix เสร็จ จะแจ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออกูมีอนาคตไหมกูไม่มีอนาคตก็คือนั่งรอไปก็ไม่รู้ว่า short late มันจะนานแค่ไหนเออก็รอไปคือแบบในใจก็คิดว่าแบบคือเข้า late ได้แต่ว่าแบบอย่ายกเลิกเพราะว่าแบบกลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็เดินไม่ถึงเออขอเข้าเถอะนะเออก็รอ
ขอเข้า คือแบบ จากทางที่เดินเข้ามาแบบไม่อยากเดินออกต่อไปแล้วแบบว่าไม่ไหวแล้ว
มันออกไม่ได้เว้ยเพราะว่าคนรอเยอะมากเออก็เลยแบบว่า
และไกลมาก
รอแบบ โห้ยฮะ <laughs> แล้ว แต่ก็ได้เข้าสุดท้ายก็ได้เข้าแต่ว่าตอนที่เดินเข้าปุ๊บอะก็คือ แม่งตัดที่ข้างหน้า ต้องรอขบวนใหม่อีกรอบนึงคือ
มากับดวงมากับดวง
เออดวงอะไรก็ไม่รู้แต่สุดท้าย
ไม่ดวงแบบได้อันที่หนึ่งไง
เออ
แบบตัดแล้วก็ค่อยไปเริ่มอันที่หนึ่งใหม่
เออ สุดท้ายก็ได้เล่นแล้วก็เออก็สนุกมากเออป้าแก่เล่นได้
สนุกสนุกสนุก สมคำล่ำลือสมที่รอนะคะคือกรี๊ดน้ำตาไหลอายไลเนอร์หลุดมาแล้วนิดนึงนี่
โอเคจบค่ะกินต่อ
จบการรีวิว
อ๋ออันนี้คือเปียกแน่เลย
ใช่
Worked out about something, and I don't want anyone to blow your for me. Be careful here. Here we come. Here
<laughs>
เดือดมาก
สภาพ ยา ออม เป็นไงคะ
เปียกฉ่ำนะคะ
ยาก ฉ่ำค่ะ ไม่รอดค่ะ กลับมาแล้วค่ะ โดยปลอดภัย สภาพ พี่แจนไปไหนอ่ะ
สภาพ
พี่แจนไปไหนอ่ะ
อ่อมมาก
พี่แจนหายไปแล้ว
ดูไดโนเสาร์หรือเปล่า
เปียกทั้งตัวไม่เกินจริง
อ่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
เหตุเกิดจากความเหงา ค่ะ ป้าบป้าบ ป้าบ
คอนเทนต์เข้าหา
ไม่หยุดไม่หย่อน คอนเทนต์หยุดก่อน ไม่ไหวแล้วจ้าแม่ เปียกก็เปียกจ้า ไปต่อค่ะแม่
ร้อนจริงเดี๋ยวค่อยมาเล่นไง นี่คือไฟอะไรอ่ะ
บาย ฮัลโหล สภาพ
รู้สึกว่าถ้าเช็คอะ
หลัง มามี
เด็กๆก็น่าชอบ
มามี
น้ำหมาหายหมดแล้วตอนนี้
มาแม่ แม่จ๋าช่วยด้วย
มีป้าไอดีอะไรนั่นอะ
มาแม่ และแล้ว น้องก็ได้จากฉันไปแล้วจ้ะ ไปเนาะ หลังจากเล่นรถไฟเหาะ ไปค่ะ That's it for today ค่ะ ขอลาไปด้วย ไปซื้อรองเท้าใหม่ก่อนนะคะ มาใหม่แล้ว จริง
ชุบชูชีวิตแล้ว